อ่ะก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่อาจารย์มาถึงที่ตำหนักนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ก็หลายหลายนะครับ ระยะยี่สิบเมตรยางเป็นชั่วโมงมหอดอยู่ อ่ะ ช่วงช่วงนี้นะครับ อาจารย์น็อตตี้ปังมากนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์นะครับ ก็รอฟังจากปากของอาจารย์นะครับ อ่าใกล้จะถึงแล้วอีกห้าเมตร อ่ะ อาจารย์มาถึงแล้วนะครับ อาจารย์มาถึงแล้ว อ่าครับ สวัสดีครับอาจารย์
อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเว่าทั้งภาษาอีสานด้วยครับเด้อทั้งภาษาไทยเด้อมือนี่ ฟัง อ่ะเว่าอีสานเข้าใจอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง กะมื้อนี้อาจจะดูแลบ่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าคนก็หลายขนาดวันพฤหัสเด้เนี่ย ปกติคนจะเยอะแค่วันเสาร์อาทิตย์ นะครับแต่ตอนนี้เราไม่มีวันธรรมดาอีกต่อไปก็ถือว่าเป็นวันหยุดอย่าเหยียบตีนกันเด้อครับ เหมือนเหมือนฝนจะตกเนาะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกคลิปเลยเด้อ ผู้ใดอยากเห็นแต่ของกับไปเบิ่งในช่องอาจารย์เด้อ อาถามนะครับมาหลายๆนี่ถือเลขว่า โอ้นะครับยกมือใส่กล้องให้เด้อ ผู้ใดยกมืออันนี้ถ่ายไว้นะครับเผื่อมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ นะครับโอ้ทางผีน้ำแน่ ทางผีน้ำทางผีน้ำ โอ้นะครับ
เยอะมากนะครับ
โอ้คนหลายครับวันพฤหัสนะครับเด้อมือนี้เด้อยิน อ่าคนหลายหลายครับมือนี้ ขอบคุณนะครับ เนตรให้นะครับได้เบิกทุกคนแหละครับผู้ใดที่พ่ท่านในไทยรูปที่อาจารย์ย่างเมื่อกี้ก็เหลียวพ่ท่านได้สีไทยน้ำไหนอาจารย์ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยหันยังสี่แล้ว นะครับบางคนก็ดึงหัวตากัน <laughs> กะจะได้ถ่ายรูปน้ำกันทุกคนนะครับอาจารย์วันนี้ในไซมือนี้ก็จะอยู่ตอนรับแล้วก็ ส่วนมาก ก็ถือเลขกันเนาะครับเนาะเขาเขามาแปดงวดแล้วผู้ลังคนมาถือเด้ ผู้ลังคนนี่ยังมาถือนะครับเสียงเสียงมันค่อยได้
ฮะ
สุดเราบอก
หึ
เอาเอโคลง แม่เสียงกระสุดเหรอเด้อได้ยินบ่ครับข้างหลังได้ยินบ่
หันมาก็กดไลค์ให้ตัว
ครับ ขอบคุณครับ หย่ำฮ้อนกันเด้อแต่ นะ แปดงวดนี้ บางคนก็ถูก จนสิเมดนี่แต่บางคนนี่บ่ถือครับเป็นสายปราบเซียนปราบสำนักอื่นๆอาจารย์ได้ดังอาจารย์ได้แม่นกูซื้อน้ำตายมัดครับอ่าจะมีอยู่ แล้วก็จะมี อีกประเภทหนึ่งอาจารย์บอกว่าอย่าตัดออกเด้อเลขสี่คู่น่ะผู้ลำคนตัดออกครับ เนี่ยเพราะว่าอย่างงวดเมื่อกี้สี่หกอาจารย์ก็บอกว่าไหวอะไรอย่าตัดออกว่าทุกคลิปผู้ลำคนก็เฮ้ยสี่หกออกแล้วตัดออกกันแล้วครับบัดนี้อ่า เป็นยังไงบาทที่นี่นึกว่าคำอาจารย์อาจารย์บอกว่าไงเอามือขึ้นมาโอเค อ่า เพราะว่าอย่างย่ามสี่เบิร์ดหนีพันบ่ได้ครับ อ่าเขาอาจจะเขาเอางวดที่ผ่านมาให้ได้ก่อนจะเพิ่งไปวางงวดหน้านะครับเพราะว่าคือยังว่าล่ะน้ำบ่อหน้าจักมันสิมีบ่มีนะครับแล้วก็งวดหน้านี่จะเป็นงวดที่เก้า บางคนก็อาจจะเห็นหวยไปแล้วเพราะว่าดังหลายนะครับเลข ใน TikTok กับปลอมหลายต้องระวังเพจปลอมกับหลายเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับ อ่าคันอาจารย์น็อตตี้ทักหรือ add เพื่อนไปปลอมนะครับไม่ต้องคิดอย่างไรนะครับ เอาบอก โลโล เพราะว่าบ่มีเวลา แม่คืออยากไอ้ก็คือพ่อค้าอยู่ตลาด มาเด้อบอกโม่โม่ครับสามหน่วยลอยสามหน่วยลอย สิ สิว่าแม่นอาจารย์แล้วได้สิเป็นคณะตลกแล้ว โอ้กดกดแล้วว่าวะ แม่บัดที่นี่ ครับแต่ก็อยากอายอยู่เด้อครับเด้อเงียแตกเลยอ่ะกะงวดนี้ซื้อหยังก็ได้ให้มีศูนย์นะครับก็จะมีศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์สี่ สามตัวก็จะมีศูนย์เจ็ดแปดกับศูนย์แปดสี่นะครับอ่ามีอยู่สี่คู่เลขสี่คู่ห้ามตัดออกถือก็คือถือบ่ถือก็คือบ่ถือนะครับเลขมีเข่ามีหลุด แล้วผู้ใดที่ตัดออกแปดงวดที่ผ่านมาผู้ละคนตัดออกทุกงวดนะครับ อย่าหาเหตุอีกจักเทียนะครับคือกันถือก็คือถือบ่ถือก็คือเอาไหมงวดหน้าครับเออเลขมีซ้ำนี่แล้วก็ถามว่ามันจะเข่าหรือหลุดอาจารย์ตอบบ่ได้แล้วก็งวดนี้มันดังครับ มันดังครับเมื่อนี้มาแล้วก็จะบางคนบางท่านเห็นเลขธูปปกติเลขธูปมันจะปล่อยอ่าสามทุ่มวันที่สามสิบเอ็ดแต่เมื่อนี้มาแล้วก็จะให้เลยเดี๋ยวทุกคนจังทองน้ำกันเดี๋ยวจะยกมือให้นะครับเด้อนะแล้วก็ไปซื้อซะเลขธูปเลขเขามีอยู่สองชุดระวังเลขที่ให้ไปหลักศูนย์กับเลขธูปปูมักชุดใดก็เลือกเอามักทุกชุดก็เอาเมดนะครับชุดหน่อยก็ซื้อตัวละห้าบาทนะครับจะไปซื้อหลายนะสี่คู่นี่สามารถซื้อได้ครับ ก็ถามมามักหยัง ปีก้อนจำได้ว่าเลขออกหยัง เอ้เห็นปะ นี่เพิ่นลินเซียนตัวจริงนะ มึงสถิติบอกออกหนึ่งศูนย์หกกับเจ็ดศูนย์ล่างนะครับซึ่งเจ็ดศูนย์นี่มีที่มาศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ในถ้ำที่เขาเข้าไปก็คืออาจารย์ค้นกรท่านอาจารย์แหม่มผู้ใหญ่หรือพ่อของผมที่เราเสียชีวิตไปแล้ว วันเกิดเราคือศูนย์เจ็ดตุลานะครับผมก็เลยมักศูนย์เจ็ดเด้องวดนี้เด้อผู้ใดมักก็อัดศูนย์เจ็ดเอา นะครับแล้วตำแหน่งที่มันมักออกก็คือตำแหน่งศูนย์สี่ตัวสุดท้ายของเรา ถ้าไปไล่ดูแปดงวดก็ตำแหน่งนี้ออกตลอดนะครับงวดที่แล้วก็สี่หกงวดก่อนก็ศูนย์สองก่อนหน้านั้นก็หนึ่งสองอ่า หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยเราแตะสามตัวนะครับหกศูนย์ห้าแล้วก็สิบหกเมษายนเราก็แตะสามตัวนะครับแล้วก็งวดเมื่อกี้ อ่าตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมมีคนถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วงวดเมื่อกี้ก็มีนะครับที่มาสำนักนะครับอาจารย์ท่านถือดอก ถือตั้งตัวอาจารย์ก็เลย แม้หมกหลายได้ กะ อ่ะเลขทูบเดี๋ยวที่ยกมือนะครับเด้อ เอาทองตามเด้อข้างหลังที่ไม่ได้ยิน กดไอ้ไอ้ไอ้เจ้ากดไว้อ่ะเห็นไป ไม่เห็นแล้วกันยกเนาะ อ่ะอ่ะเบิ่งนะครับเด้อ
สอง สี่หนึ่ง
อ่าบางคนอาจจะเห็นใน TikTok แล้วนะครับนี่คือเลขธูปนะครับแล้วก็ถ้าใครดวงไม่ดีรู้ตัวว่าดวงไม่ดีนะครับก็ให้ไปขอขมากรรมบทขอขมากรรมใน YouTube มีเราพิมพ์ว่าบทขอขมากรรมอาจารย์น็อตตี้ก็จะขึ้นเลยไปสวดทุกคืนก่อนนอนนะครับจะได้มีโชคมีลาภไม่ก็จะมีอยู่หลายคนที่ดวงไม่ดีเช่น ซื้อน้ำไผ่กระสุยอ่า แม่น้ำนึงดังบอกกูไปซื้อกระต่ายด้วยกันอ่ามาที่นี่อาจารย์น็อตตี้ละไล่ต่อไปมานะอ่า นะครับกะเลขมีเขามีหลุดผมย้ำอีกครั้งเลขมีเข้ามีหลุดแต่ในความมั่นใจของผมไผ่หลุดศูนย์วิ่งศูนย์ได้ความน่าจะเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมั่นใจละเมื่อวานผมป่วยแล้วผมแน่นหนักเอิกเหมือนมือคือยังมีแนวมาเหยียบถ้างวดใดป่วยกับมาแน่นอนครับกะมั่นใจได้ว่าศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปด ศูนย์สี่นี่อยู่ในนี่แหละครับว่าไปใส่สามตัวอาจจะสามตัวก็ได้ศูนย์เจ็ดแปดครับศูนย์แปดสี่แต่ว่าเห็นเขาส่งมากขึ้นอ่าไม่รับค่ะมานะ อาจารย์ก็ซื้อว่าได้ <laughs> ไม่ต้องห่วงว่าลอตเตอรี่หลายครับงวดนี้ลอตเตอรี่หลายกะว่าเป็นยังเอาหกสิบล้านเก่าดอกว่าหลายดอกครับ อ่ะแล้วก็มื้อนี้จะได้เบิกเนตรทุกคนเบิกเนตรอาจารย์จะสวดแล้วก็เคาะแล้วเฮายางออกทางนี้ได้เลยแล้วกะผู้ใดจะถ่ายรูป ให้วนกลับมาต่อแถวสองแถวแล้วก็ถ่ายไม่ยื่นกล้องให้ทีมงานจะเข้ามาถ่ายนะครับเด้อ <coughs> มันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมื้อนี้ก็อาจจะ หันหน้าไปเว้าน้ำไปยิ้มใส่บ่เหมือนนะครับอย่าเครียดให้อาจารย์เด้ออาจารย์จะเว้าน้ำทุกคนแหละผู้ใดเห็นบ่เปล่าเมื่อกันนั่งเว้าอยู่มัดมือก็ได้ขันอยากเว้าเอา นอนนี่ล่ะพะนะเอามาเอาหมอนมาอาจารย์สิพานอนนะครับผู้ใดอยากเว้าน้ำผู้ลังคนมาย่านเขาบ่ถึงนะครับก็คือตามคำทำนายถ้าย้อนคลิปกลับไปเมื่อปีหกสามอาจารย์เคยบอกว่าเมื่ออายุสามสิบปีจะดังและมีชื่อเสียงระดับประเทศถึงขั้นคนเข้าไม่ถึงปีนี้สามสิบเด้อครับเด้อ ปกติกับว่าเคยเห็นคนหลายปานนี้ปกติเขาก็นั่งอันยิ้มใส่กันแฮ่แฮ่แฮ่อยู่บัดที่นี่ ปกติเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์กับบ่มีป่านนี้ บ่มีคนป่านนี้ครับอันนี้แน่นจน จะสิเว้าน้ำไผ่กับย่านเพิ่นเครียดนะครับย่านดูแลบ่ดีมีหยังขาดบกบกพร่องครับขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อเนาะกะผู้ใดมีหยังสิถามหยังบ่ ยกมือเด้อผู้ใดสิถามหยัง ยังนะครับ อ๋อไปไปดูอยู่ครับวัดป่าพุทธเบิกมากครับเหลือแต่ที่ไปซื้อเฮี้ยนอยู่หัน อ๋อมาไก่นะครับหลายคนกับมาแต่ทางไก่หลายนะครับได้เห็นว่ามาทางไก่หลายอาจารย์ที่พักกับบ่เคยได้พักเลยปกติวันธรรมดาอาจารย์จะพักผ่อนอยู่บ้านเดี๋ยวนี้พักว่าได้ลูกที่เดินที่ไหนเงี้ยนผมครับ มือนั่นคนหลายครับมือวันอาทิตย์ผมกางเต็นท์นอนอยู่ไหนเงี้ยน ลูกศิษย์มันก็จอดรถเง่าไปเนาะเปิดเต็นท์ออกมาแมงบาด ลูกศิษย์ยืนทราบลาบอยู่หน้าเต็นท์บ่กล้าออกจากเต็นท์ครับมือนั้นอยากอายเพิ่นนะจะเลขนะครับย้ำอีกครั้งสี่คู่ห้ามตัดออกซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เหมือนงวดก่อนอาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ มันโขดสี่เลยเห็นไหมครับ สี่ สี่มานะ สี่ สี่นี่ตอน สี่ สี่ออกล่างนี่ก็ยังบ่ดีใจถึงจะเขาเลขรูดผมก็บ่ได้ดีใจเพราะบนออก สี่ สี่ หกเท่านั้นล่ะในคลิปผมถอดเสื้ออะไรเนี่ยนะ งวดนี้ดาวไหถือเลขหลาย เขาสิมาล้ำถวายปูตั้งแต่ปากทางมาสิบหกโลนะครับเด้ออ่ารักษาสัญญาน้ำเด้อสาธุ อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้องวดก่อนน่ะได้มาล้ำหลายคนนะครับเด้องวดก่อนนี่แค่หน้าอำเภอแต่วันนี้ปากทางนะครับอ่าแต่ที่ได้มาล้ำน้ำกันถวายปูองค์ดำองค์ยามณีจันทร์ปูเวศการขอพรเราขอจุดนั้นเลยถ้าเป็นโชคลาภนะครับเนาะอ่า